มข.จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายนักจัดรายการวิทยุของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสภาพนักงานชั้น 2 อาคารแก่นกัลปพฤกษ์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มีพิธีเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายนักจัดรายการวิทยุหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัย ภายใต้โครงการพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผ่านนักจัดรายการวิทยุของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เดินทางมาเป็นประธานเปิดการประชุม ร่วมด้วยอาจารย์ณัฐสมล ธนกุลรังสฤษฏ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการพิเศษ กล่าวต้อนรับเครือข่าย มีนายชุมพร ภารา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวถึงนโยบาย และทิศทางการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz มีนางเบญจมาภรณ์ มามุก หัวหน้างานผลิตสื่อ แนะนำบุคลากรที่ปฏิบัติงานที่สถานีวิทยุกระจายเสียง และชี้แจงการแบ่งประเภทของรายการ ตามข้อกำหนดที่ยื่นจดทะเบียนต่อ กสทช. นอกจากนั้น ในที่ประชุมยังได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันเสนอและกำหนดทิศทางของการพัฒนาการผลิตรายการวิทยุ นำเสนอปัญหาอุปสรรค สิ่งที่ทางสถานีให้การสนับสนุน แลกเปลี่ยนเทคนิคการดำเนินรายการ แนวทางการพัฒนาสถานี เทคนิคการเพิ่มยอดผู้ฟัง ผู้ติดตาม และรับชมทางออนไลน์ ทางด้านนายชุมพร ภารา ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz ได้กล่าวให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า
ครับ วันนี้นะครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็ได้มีการจัดแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ผู้จัดรายการนะครับ ที่สถานีวิทยุกระจายเสียง แล้วก็เครือข่ายความร่วมมือของเรานะครับ เพื่อที่จะระดมสมองนะครับ ในการที่จะ พัฒนาสถานีนะครับ กำหนดทิศทางในการดำเนินงานร่วมกันนะครับ ซึ่งสถานีของเราเนี่ยครับได้เปลี่ยนนะครับจาก ผู้ประกอบการเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตนะครับ เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะ ปรับกระบวนงานนะครับ เพื่อที่จะ สนองต่อความต้องการของผู้ฟังให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จึงมีการดำเนินงานในวันนี้ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ 9 นะครับ ก็จะเป็น 9 มิถุนายนนะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะดำเนินการในรูปแบบเดียวกันนี้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้รับ ข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะจากเครือข่ายของเราทั้งนักจัดรายการ แล้วก็เครือข่ายความร่วมมือนะครับ ในการที่จะ ทราบถึงปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ รวมถึงแนวทางที่จะพัฒนารายการนะครับ ที่จะเข้าถึง ผู้ฟังนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายต่างๆ แล้วก็แนวทางการดำเนินงานในอนาคตนะครับ
ในเป้าหมายของสถานีวิทยุ FM 103 เรามุ่งมั่นที่จะ
ครับ
สื่อหรือว่าบริการทางด้านไหนมากที่สุดคะ
ครับ นะครับ ก็สถานีวิทยุของเรานะครับ ก็เป็นสถานีบริการสาธารณะประเภทที่ 1 ก็คือเป็นสถานีที่ให้ความรู้ข่าวสารและก็บริการสาธารณะนะครับ แล้วก็ส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เพราะนั้นเป้าหมายหลักของเราก็คือการดำเนินงานในเรื่องของการจัดรายการที่จะ สนับสนุนภารกิจเหล่านี้นะครับ คือการให้ความรู้แก่สาธารณชนทั้งชุมชนและสังคม ผ่านเครือข่ายความร่วมมือทั้งนัก วิจัยอาจารย์ บุคลากรนักศึกษาภายใน และก็เครือข่ายความร่วมมือภายนอกมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ